สวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2565 นะครับผมนะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่ามาแสดงความยินดีสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลแล้วกันนะครับวันนี้มาสรุปกันนิดนึงครับสำหรับใครที่ถูกหรือปังผ่านทางด้านของแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยท่านจะได้รับเงินอย่างไรนะครับผมแล้วก็ได้รับเงินรวดเร็วด้วยนะครับเวลาท่านถูกเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการแจ้งเตือนได้เร็วมากนะครับแล้วก็การขึ้นเงินในช่วงแรกนี้ทำอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็แสดงความดีใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่ดวงดีแล้วกันนะครับในส่วนของผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่เนี่ยนะครับที่เราตรวจกันนะครับงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565 รางวัลที่ 1 นะครับ 361807 นะฮะ 361807 อันนี้รางวัลละ 6 ล้านบาทนะครับผมโอ้โหนะครับก็ถือว่าเป็นนะครับผมแรงจูงใจสำหรับใครที่เขาเรียกว่าหมดพลังหรือหมดไฟนะฮะใน 1 เดือนเนี่ยก็มีความหวังด้วยกัน 2 รอบนะเล่นแค่พองามแล้วกันนะครับเล่นให้มีสติเล่นให้พอเขาเรียกว่าเป็นกระใสอย่าได้นะครับผมเขาเรียกว่าเล่นเกินตัวแล้วกันนะรางวัลเลขหน้า 3 ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 549 นะ285 นะครับผมนะ549 แล้วก็ 285 อันนี้รางวัลละ 4,000 บาทนะครับผมนะและรางวัลเลขท้าย 3 ตัวเนี่ยนะครับก็เลขที่ออกนะฮะก็คือ 228 นะครับแล้วก็ 106 228 106 นี่นะฮะรางวัลละ 4,000 บาทนะครับผมนะใครที่ดวงดีในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับก็รับกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็จะมีเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกเนี่ยก็คือ 92 นะครับผมก็เป็นรางวัลละ 2,000 บาทนี่นะครับผมเอาละก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นะครับเกิดขึ้นสำหรับประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะครับนะทีนี้เรารู้รางวัลที่ 1 เลขรางวัลหน้า 3 ตัวเลขรางวัลท้าย 3 ตัวนะครับแล้วก็รางวัลเลขท้าย 2 ตัวแล้วนะครับผมก็มาดูกันครับว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังที่เปิดจำหน่ายแล้วก็มีการซื้อนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็มีการถูกรางวัลเนี่ยนะครับไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขท้าย 2 ตัวนี้ 92 เนี่ยถูกกันเยอะเลยนะครับบนแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ท่านเนี่ยนะครับไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับต้องบอกว่านะครับทางด้านของกรุงไทยเนี่ยนะครับที่แบ่งปันก็คือว่าก็ต้องบอกว่ายินดีสำหรับทุกท่านแล้วกันนะที่เขาเรียกว่างวดแรกก็ปังผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยในกรณีที่ลูกค้าซื้อสลากดิจิตอลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครับแล้วก็ถูกรางวัลนะครับระบบจะแจ้งเตือนนะครับที่แอปพลิเคชันเป๋าตังภายในเวลา 18.00 น.โอ้โหนะครับผมแจ้งเตือนเลยนะถูกก็รู้ว่าประมาณนั้นนะครับนะของวันที่ออกรางวัลนะครับโดยให้เลือกรับรางวัลได้ 2 วิธีนะตอนนี้ก่อนนะครับผมนะหลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าเราไม่ได้มีนะครับในส่วนของ เขาเรียกว่า บัญชีกรุงไทยอะไรเงี้ยนะครับผมจะรับยังไงเดี๋ยวเขาบอกว่าทางด้านของธนาคารกรุงไทยเนี่ยกำลังจะปรับแล้วก็จะมีในเรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับธนาคารอื่นเนี่ยเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับปัจจุบันมี2วิธีครับวิธีแรกครับก็จะเลือกรับโดยการโอนเงินนะซึ่งก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับนี่คือช่องทางที่1หรือวิธีที่1นะครับเราก็จะต้องผูกไว้กับแอปพลิเคชันเป๋าตังตรงนี้แหละนะครับซึ่งก็จะมีค่าธรรมเนียมในการโอนเนี่ย 1% นะครับหรือว่าวิธีที่2จะเลือกนะครับรับเงินรางวัลครับไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำนะครับก็สามารถทำได้นะครับโดยต้องกำหนดวันเวลาเข้ามารับรางวัลด้วยนะครับซึ่งวิธีการเดี๋ยวเราทำให้ดูทั้ง2รูปแบบเลยนะครับที่สำนักงานนะจะจัดเตรียมสลากแบบใบตัวจริงส่งคืนให้กับผู้ซื้อด้วยเพื่อเข้าสู่กระบวนการขึ้นเงินรางวัลนะครับวิธีที่2เนี่ยนะครับก็จะเสียเฉพาะค่าภาษีอากรสแตมป์นะครับ 0.5% นะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เราต้องรับทราบหลังจากที่มีการถูกหรือเขาเรียกว่านะได้รับรางวัลนะครับที่เราจะขึ้นรางวัลละนะครับนี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผู้โชคดีนะครับที่มีการแจ้งเตือนนะครับให้รู้ว่าโอ้นะครับเราเนี่ยสามารถขึ้นเงินรางวัลได้โดยการถูกรางวัลอะไรนะถ้าเราดูตัวอย่างเนี่ยนะครับผมก็จะมีเลขท้าย2ตัว92ใช่ไหมครับนะแล้วก็ได้รับเงิน 2,000 บาทนี่นะครับหรือท่านนี้ก็เลขท้าย2ตัวนะเช่นเดียวกัน92นะครับรับเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับท่านนี้เช่นเดียวกันเลขท้าย2ตัว92นะครับก็ถูกรางวัลได้รับรางวัล 2,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับก็ยินดีด้วยนี่เป็นตัวอย่างนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของประจำงวดวันที่16มิถุนายน2565นั่นเองครับทีนี้นะครับในส่วนของรางวัลโดยสรุปนะครับจากทางด้านของแอปพลิเคชันเป๋าตังให้โชคนะครับประจำวันที่16มิถุนายน2565เนี่ยเขาถูกรางวัลทั้งหมดนะครับ 73,191 รางวัลนะที่ทางด้านของแอปพลิเคชันเป๋าตังเขาเนี่ยนำมาจำหน่ายถูกไหมครับที่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังโอ้โหไม่น้อยครับยอดเงินนะครับผมที่รวมๆแล้วนะครับนะ 73,191 รางวัลเนี่ยนะครับยอดเงินอยู่ที่นะครับ247ล้านนะครับ247ล้าน4แสน30,000 บาทนะก็ไม่น้อยนะครับผมนะซึ่งก็จะมีรางวัลที่1ทั้งหมดเนี่ย5ใบนะนี่นะครับผมโอ้โห นะครับผมทีนี้แน่นอนครับเวลาถูกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นรางวัลได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสะดวกปลอดภัยได้เงินชัวร์นี่นะครับผมในลักษณะดังกล่าวเขาบอกว่านะครับก็จะมีการเริ่มซื้อได้ตั้งแต่วันที่2มิถุนายนนะที่เขาเปิดมานะครับในวันแรกนะครับเวลาตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง 23.00 น.และในวันที่16ก็คือวันที่ออกรางวัลเนี่ยนะสามารถซื้อได้ถึงนะครับเวลา 14.00 น.นะครับยังไงก็เงื่อนไขเป็นตามที่ธนาคารกำหนดนะเอาละนี่ก็เป็นรางวัลที่เกิดขึ้นสำหรับงวดแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง 73,191 รางวัลนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะอย่างที่แจ้งไปครับผมใครที่ยังไม่ถูกก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจนะสู้ๆต่อไปเล่นแต่พองามเล่นแต่พอดีนะครับผมนะพอเป็นกระแสพอเป็นสิ่งที่เขาเรียกมากระตุ้นให้เรามีความหวังอะไรเงี้ยนะครับอ่ะภาพประมาณนี้แล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูในวิธีการขึ้นเงินกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่แจ้งไปว่าระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับจะมีการแจ้งเตือนอัตโนมัติในกรณีที่ท่านเนี่ยถูกรางวัลนะครับเขาก็จะขึ้นเลยว่ายินดีด้วยนะคุณถูกรางวัลอะไรงวดไหนนะครับซึ่งมีรายละเอียดนะครับฉลากกินแบ่งในแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับผมนะเมื่อแจ้งเตือนแล้วนะครับผมท่านก็จะต้องเลือกเข้าไปดูว่าอ๋อในงวดปัจจุบันเนี่ยนะครับผมฉลากของฉันเนี่ยเราซื้ออะไรได้บ้างมันจะมีในส่วนของนะครับรางวัลที่ท่านถูกเนี่ยก็ระบุว่ามันเป็นรางวัลอะไรถูกไหมครับถูกกี่ใบรางวัลรวมเงินรางวัลเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็บอกว่าให้ไปขึ้นเงินรางวัลก็มีลักษณะนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมทีนี้ในรูปแบบของการขึ้นเงินรางวัลเนี่ยเขาก็จะเวลาเราคลิกเข้าไปตรงขึ้นเงินรางวัลใช่ไหมครับจะมีปรากฏ2ช่องทางให้ท่านเลือกก็คือว่าจะเลือกอะไรครับขึ้นเงินที่ผ่านบัญชีกรุงไทยใช่ไหมนะครับที่ว่าจะรับเข้าเงินที่เราไปผูกไว้แล้วอย่างอัตโนมัติหรือท่านเนี่ยจะเลือกนะครับไปทำการนะครับรับเงินด้วยตนเองที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมมี2ทางอันนี้คือปัจจุบันก่อนอย่างที่แจ้งไปครับว่าเดี๋ยวกรุงไทยจะเพิ่มเติมนะสำหรับในส่วนของเกี่ยวกับธนาคารอื่นๆเข้ามาเพื่อจะให้มีเกิดความสะดวกมากขึ้นอันนี้เป็นช่วงแรกที่ทางด้านของนะครับผมแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับดูแลโดยธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาจัดทำก็มีแค่2ช่องทางก่อนนะครับทีนี้ถ้าเราเลือกนะครับในกรณีที่เป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับเราก็กดติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องกรอกนะครับผมนะที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับย้ำที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับเป็นข้อมูลนะครับเพื่อใช้สำหรับการออกใบเสร็จรับเงินหรือว่าใบกำกับภาษีในการขึ้นเงินรางวัลเท่านั้นนะครับก็กรอกรายละเอียดตรงนี้ไปเมื่อกรอกเสร็จนะครับผมนะกดนะในรูปแบบของการยืนยันก็จะมาสู่ในเรื่องของขั้นตอนการขึ้นเงินรางวัลผ่านบัญชีกรุงไทยสำเร็จขึ้นแบบนี้เลยเงินมันก็จะเข้าแบบนี้ไงฮะนะครับผมนะก็บอกว่าอย่างนี้ครับเงินเข้าบัญชีรับเงินภายในวันที่17นะครับเวลา6โมงเช้านะครับรับเงินนะครับผมผ่านบัญชีกรุงไทยของท่านประจำงวดวันที่16มิถุนายน2565ฉลากดิจิตอลนะครับนี่งวดนี้ ชุดนะครับนี้ได้รับรางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับอันนี้ก็ถูก2ใบเลยนะเพราะว่า 4,000 บาทนะครับผมก็นะมีการให้รางวัลเนาะ 4,000 บาทหักในเรื่องของค่าอากรสแตมเนี่ย 0.5% ก็คือ20 บาทแล้วก็ค่าธรรมเนียม 1% 40 บาทเพราะฉะนั้นรวมแล้ว60 บาทนะครับผมนะรวมแล้ว60 บาทท่านจะได้รับเงินหรือนะครับเงินที่จะโอนเข้าไปให้ท่านใช้เนี่ย 3,940 บาทครับท่านนี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นเสร็จสับเรียบร้อยเงินเข้าไปง่ายๆแบบนี้ให้ท่านได้ใช้เลยนะครับผมก็ถือว่าแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับในเรื่องของการรับเงินรางวัลนะครับในงวดแรกวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะครับสำหรับกรณีอีกช่องทางหนึ่งนะครับถ้าท่านเนี่ยทำการนะครับผมเลือกขึ้นเงินรางวัลนะเกี่ยวกับนะครับด้วยตัวเองถูกไหมอีกช่องทางหนึ่งก็คือการรับเงินรางวัลนะครับด้วยตนเองที่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราก็ต้องระบุเนาะว่าเราจะไปรับเงินวันไหนอย่างไรนะครับอันนี้เมื่อท่านระบุตรวจสอบอะไรเรียบร้อยก็กดยืนยันข้อมูลนะครับแล้วก็ให้ใส่รหัสแอปพลิเคชันเป๋าตังอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะระบุนะครับว่าท่านเนี่ยยืนยันการรับเงินรางวัลสำเร็จแล้วนะครับผมก็ตอนที่ไปก็ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อขึ้นเงินรางวัลกับสำนักงานฉลากนะครับผมวันไหนที่ท่านก็ที่ท่านยื่นไว้นั่นเองนะครับผมจำนวนเงินเท่าไหร่ภาพประมาณนี้อันนี้คือรูปแบบที่2สำหรับการที่ท่านจะไปรับเงินรางวัลด้วยตนเองนะที่สำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมก็2วิธีการประมาณนี้ที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับผมเดี๋ยวไงงวดหน้านะครับผมก็ขอให้ท่านปังแบบนี้เหมือนเดิมสำหรับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเดี๋ยวไงมาอัปเดตกันภาพประมาณนี้นะครับและท้ายสุดสุดท้ายนะครับผมทางด้านของกรุงไทยแคร์ฝากเตือนนิดนึงครับผมนะโปรดระมัดระวังครับมิจฉาชีพส่ง SMS นะครับหลอกลวงอ้างธนาคารกรุงไทยให้สิทธิ์นะครับยื่นกู้ได้ผ่าน SMS แบบแนบลิงก์ปลอมนะครับกรุณาอย่าหลงเชื่อหากพบข้อความผิดปกติสามารถแจ้งผ่านนะครับ Facebook Fanpage กรุงไทยแคร์หรือว่านะครับกรุงไทย Call Center 02 1111 111 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับลักษณะวิธีการเขาจะมีการส่งแบบนี้ไปนะครับก็อาจจะบอกว่า KBank นะครับท่านได้รับสิทธิ์นะครับยื่นกู้นะแล้วก็บินแล้วก็จะมีลิงก์แบบนี้ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับผมนะระมัดระวังนิดนึงครับอันนี้อย่าไปหลงเชื่อแล้วก็อย่าไปกดลิงก์สำคัญมากๆนะครับผมถ้าท่านกดลิงก์ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะพลาดถึงนะครับผมในเรื่องของการสูญเสียนะครับในเรื่องของการหลอกลวงในครั้งนี้เอาละนี่คือเป็นการแจ้งเตือนกันนะขออนุญาตอัปเดตให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับรู้นะครับในเรื่องของการเตือนภัยเรื่องนี้แล้วกันนะถ้ามีข้อความนะครับผมแบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับอย่าไปกดครับผมนะก็ถือว่าแจ้งเตือนกันแล้วนะยังไงก็ขอระมัดระวัง ทุกๆท่านนะครับขอให้โชคดีสำหรับนะครับในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับการดูแลสิทธิของตัวเองด้วยอันนี้สำคัญมากๆนะครับผมเอาละเป็นการอัปเดตนะในวันนี้นะครับ2เรื่องสำคัญแล้วกันนะเรื่องแรกก็คือเรื่องดีเลยสำหรับในเรื่องของผู้ที่ถูกรางวัลประจำงวดวันที่16มิถุนายนครับผมนะครับถูกแล้วรับเงินอย่างไรนะทำตามได้เลย2วิธีจะรับผ่านบัญชีนะครับหรือว่าจะไปรับด้วยตนเองก็ทำตามที่เราแบ่งปันไว้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายการเตือนภัยสำหรับนะครับผมนะมิจฉาชีพที่แอบอ้างส่ง SMS หลอกลวงอ้างอิงในเรื่องของการที่ให้ท่านเนี่ยได้สิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วก็มีลิงก์ให้ท่านเนี่ยกดเข้าไปนะครับระมัดระวังนะอย่าหลงเชื่อนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเอาละวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ